ทำเอาว่าที่เจ้าสาวอย่างคุณก้อย รัชวินนะครับซึ้งใจกับโมเมนต์ที่กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยรวมตัวกันเซอร์ไพรส์ครับจัดปาร์ตี้สละโสดให้ สาวก้อยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าไม่รู้มาก่อนจริงๆครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์กันเยอะขนาดนี้นะฮะตั้งใจว่าจะชวนเพื่อนๆไป ทะเลกัน สาม วัน สอง คืนประมาณ สิบ คน แล้วก็ไม่คิดนะครับว่าจะมีเพื่อนตามมาสมทบเซอร์ไพรส์เยอะขนาดนี้ และเมื่อถามต่อนะครับว่าด้านเจ้าสาวอย่างคุณก้อย มีปาร์ตี้สละโสดไปแล้วแหมทางด้านเจ้าบ่าวอย่างพี่ตูนเนี่ยจะมีปาร์ตี้บ้างไหมคุณก้อยก็เลยตอบนะครับว่าอาจจะมีแต่ว่าคงเป็นปาร์ตี้แบบผู้ชายผู้ชายคงต้องรอดูกันครับ
ใช่ไหม ใช่น่าจะใช่นะที่ที่แม็กพูดตะเกียเมืองไทยเราจะได้เสื้อ
มันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเอ่อไม่คิดว่าเพื่อนจะจะจัดเต็มขนาดนี้
จัดให้
พอไปถึงจุดพักรถเปิดประตูมาแบบอยู่ๆเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วเพื่อนก็แบบเปิดประตูแล้วก็อะไรอะไรเงี้ยพอหันไปแบบว่าเฮ้ยมาเป็นรถทัวร์อะไรเงี้ยคือแบบยิ่งใหญ่มากแล้วคือสามสิบกว่าคนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราเราก็เลยแบบว่า
อ่า ใช่
โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลย แล้วก็มันก็เหมือนสมัยสมัยวัยเด็กอะมหามหาลัยที่เราแบบว่านั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกันอะไร
ไป
feel นั้นเออแบบมหาลัยอะแบบ
อืม
meeting อะไรอย่างเงี้ยชั้นปีประมาณเนี้ยค่ะ moment กลางคืนก็เยอะอะค่ะ คือมัน นี่ก็ยังแบบว่ายังไม่มีเวลาลงรูปเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันพอไปถึงก็คือเพื่อนๆก็มีแบบเหมือนเตรียมเสื้อทีมเอาไว้แล้วเป็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็กลัวไงเพราะว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆนาน
อ่า
ก็กลัวว่าเออเดี๋ยวแบบเราจะดูแลทุกคนได้ไม่ทั่วถึง ปรากฏว่าแบบทริปนี้คือเพื่อนแบบ น่ารักมากแบบ
อืม
มาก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 
เพื่อนจัดอะไรเด็ดๆให้ไหมคะ
เด็ดๆคือหมายถึงอะไรคะ
โชว์หรือว่าอะไรอย่างงี้ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นนะคือก็ขอไว้แล้วว่าอย่านะ ไม่ไม่ไม่ได้มีโชว์อะไร มีมีแค่มีแค่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ่า
อืม
สาว
อ่
อืม
เท่านั้นอะไรเงี้ย
า
แต่ว่าแบบเออ moment ที่มันซึ้งคือ
มีคุย
คือมันเป็นความเออมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเพื่อนจะทำให้เรามากขนาดนี้ไปไปสามวันสองคืน
อืม อ๋อ
แล้วเซอร์ไพรส์วันแรกแล้วเซอร์ไพรส์วันที่สอง
อืมตอนนี้เตรียมตัว
พี่ตูนเขาว่ายังไงบ้าง
พี่ตูนนะคะ
เขาเห็นคลิปแล้วเขาเป็นยังไงบ้างของเขามีบ้างไหม
เขายังไม่มี
ยอมให้จัดไหมคะ
แล้วก็เขาก็อยากมีนะ
ต้องเป็นแกงเพื่อนผู้ชาย
แต่ว่า ด้วยความเป็นแบบเออเพื่อนผู้ชายเขาก็จะแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีมีแบบ feel แบบเหมือน moment ซึ้งๆแบบสาวๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ